หลายฝ่ายนั้นพยายามที่จะรณรงค์เรื่องของการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการ เพราะนั่นไม่ได้หมายถึงแค่รายได้หรือการผ่านเส้นความยากจน แต่เป็นโอกาสที่คนพิการจะได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเขาด้วยนะคะ สถิติตัวเลขน่าจะบอกเราถึงแนวโน้มที่ดีขึ้นจากความพยายามของหลายภาคส่วนในการรณรงค์ครั้งนี้ค่ะข้อมูลย้อนหลัง แปด ปีนะคะ พบว่าคนพิการนั้นสามารถมีโอกาสเข้าถึงงานมากถึง ห้าหมื่น อัตราด้วยกัน หรือว่าคิดเป็นมูลค่า ห้าพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ ซึ่งหากดูตัวเลขรายละเอียดนะคะ เรายังพบว่ามีแนวโน้มในการจ้างงานมาตราต่างๆ สูงมากขึ้นด้วย เป็นโอกาสที่คนพิการจะได้มีงานทำนะคะ สำหรับการจ้างงานคนพิการเกี่ยวข้องกับกฎหมายสามมาตรานี้ค่ะคุณผู้ชม มาตรา สามสิบสาม การจ้างงานคนพิการนะคะ ระบุว่านายจ้างนั้น ไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการหรือว่าหน่วยงานต่างๆค่ะ จะจ้างลูกจ้าง หนึ่งต่อ หนึ่งร้อย คน แปลว่าถ้าเกิดมีลูกจ้างมากกว่า หนึ่งร้อย เท่าไหร่ก็ต้องนับไปนะคะ สัดส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปัจจุบันมีการจ้างแล้ว สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม อัตราค่ะ สำหรับมาตรา สามสิบสี่ นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าไม่จ้างก็มีทางเลือกให้เข้ากองทุนคนพิการ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีการส่งเงินเข้ากองทุนในกรณีที่นายจ้างหรือว่าสถานประกอบการไม่รับเข้าทำงานจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า อัตราค่ะ แล้วก็มาตรา สามสิบห้า นะคะ ระบุว่าถ้าเกิดไม่อยากจ้างเพื่อเข้ามาทำงานในหน่วยงาน ก็สามารถที่จะอำนวยความสะดวกอาจจะให้สัมปทานหรือว่าจัดสถานที่จำหน่าย หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อให้คนพิการนั้นสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับตัวเองได้ ซึ่งในจำนวนนี้มีการส่งเสริมแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า ตำแหน่งค่ะ สิ่งที่อยากให้คุณผู้ชมได้สังเกตชัดๆนะคะ ก็คือจำนวนตำแหน่งหมื่นกว่าตำแหน่งในในกองทุนมาตรา สามสิบสี่ นั้น เขาอยากจะเปลี่ยนมาเป็นการจ้างงานค่ะ และอยากชวนคุณผู้ชมไปดูตัวอย่างการจ้างงานของหน่วยงานรัฐโดยกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งตอนนี้มีการจ้างงานตามมาตรา สามสิบสาม แล้ว สี่ร้อยแปดสิบเก้า คนทำงานในสำนักงานเขตต่างๆ ให้บริการประชาชนแบบที่คุณผู้ชมเอง เวลาไปรับบริการก็อาจจะไม่รู้ค่ะว่าเขาเป็นคนพิการ
เขตภาษีเจริญสวัสดีครับเอ่อสักครู่นะครับอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงผม
ถ้าคุณโทรไปที่สำนักงานเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครจะได้ยินเสียงนี้ค่ะ แต่เพียงแค่ฟังจากปลายทางคงจะจินตนาการไม่ได้ว่าเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการเป็นคนพิการทางสายตา
มันจะมีการลงชื่อผู้ดูแลตามหน้าบัตรนะครับ
วสิทธิพลเจิมเฮงเจริญหรือเก่งอาสาสมัครผู้พิการฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคม
แต่บางทีพระมันก็มีแต่ละ
สำนักงานเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร
อ๋อ อันนี้เอาออกเลยไหมครับ
เขามีภาวะสายตาเลือนลาง แต่ยังมองเห็นอยู่บ้าง หน้าที่ของเขาคือรับโทรศัพท์เบอร์กลางของสำนักงานเขต เรียกว่าประชาชนทั้งเขตที่โทรเข้ามาจะได้ยินเสียงเขาเป็นคนแรก
ลงทะเบียนได้ตลอดเลยครับผู้พิการ
เหมือนเป็นด่านหน้าที่จะคัดกรองข้อร้องเรียนหรือคำถามต่างๆค่ะ
ใช้ชื่อได้ตลอด แค่ จันทร์ถึงศุกร์ครับในเวลาราชการนะครับอ่าทำบัตรผู้สูงอายุอย่างเงี้ยครับเงินเงินไม่เข้าเขาก็อาจจะเกิดด้วยความเข้าใจผิดก็ เหมือนกับว่ามีการใส่อารมณ์มาบ้างครับแล้วก็รอฟังเพื่อที่ว่าเราจะได้ตอบโจทย์เขาว่าเขาต้องการอะไรครับอ่าเราก็ต้องเป็นผู้รับฟังครับแล้วก็รับฟังให้จบ แล้วก็สอบถามว่าต้องการจะ ติดต่อในฝ่ายไหนแผนกไหนครับแล้วก็โอนไปครับหรือว่าถ้าอันไหนที่รู้ก็ตอบเบื้องต้นไปก่อนครับมีทั้งมองและทั้งคำครับแต่อย่างอย่างตัวเลขอย่างเงี้ยมันจะมีเลขห้าเป็นเป็นสัญลักษณ์ไว้ครับเป็นศูนย์กลางเป็น center ครับ
ที่สำนักงานเขตภาษีเจริญยังมีคนพิการทำงานอีกหลายตำแหน่ง ทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในเขตตัวอย่างของการจ้างงาน คนพิการหลายคนสะท้อนว่าสิ่งจำเป็นคือพื้นที่ที่อำนวยความสะดวกในการเดินทาง แต่เพื่อนร่วมงานที่ดีเข้าใจให้ความช่วยเหลือ ก็ทำให้เกิดความสบายใจในการทำงานมากขึ้นด้วย แม้จะเป็นการจ้างในลักษณะสัญญาจ้างรายปี แต่หากค่าจ้างและบทบาทงานที่เหมาะสม พวกเขาก็ยินดีที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อให้ได้รับการจ้างงานต่อ
คือบัตรประชาชนสำเนาสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็ ทะเบียนบ้านก็คือถ้าถ้าตัวของผมในในการจ้างงานคนพิการณฐานะตรงนี้ก็คือ ถามว่าในอัตราเงินเดือนก็มีความเหมาะสม ในระยะทางจากบ้านผมเพราะว่าบ้านผมอยู่ในละแวกนี้ใกล้ๆเงี้ยครับกับเขตภาษีเจริญ แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องความมั่นคงผมก็คิดว่า มันเป็นการฝึก skill หรือความสามารถของตัวเองไปในตัว ถามว่าเขาจ้างต่อก็ดีแล้วผมก็จะทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดเนี่ยครับ
ก็ชอบชอบงานทางด้านนี้ค่ะบริการเราพิการอยู่แล้วเนาะ ก็เราจะได้ขยายความรู้ให้คนอื่นเขาไปด้วยมีความสุขมากทำงานที่นี่ <chuckles> มีความสุขมากชอบทำงานที่นี่อะค่ะเพื่อนร่วมงานดีหัวหน้าดีผอก็ดีใครๆก็ดีแบบคือมันอยู่กันจนรู้ใจกันหมดแล้วอะ
ปัจจุบันกรุงเทพมหานครมีการจ้างงานคนพิการในมาตรา สามสิบสาม หรือจ้างเข้าทำงานแล้ว สี่ร้อยแปดสิบเก้า คน ทำหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆ และมีการจ้างในมาตรา สามสิบห้า หรือจ้างเหมาช่วงผ่านบริษัทวอลแคนอีก เก้าสิบ คน ทำหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนกทมสายด่วน หนึ่งห้าห้าห้า คนพิการกลุ่มนี้สามารถทำงานที่บ้านได้ อย่างคมสัญชาลี เขาเป็นคนพิการทางการเคลื่อนไหว จะเดินทางไปไหนอาจลำบาก แต่เทคโนโลยีช่วยทำให้เขาสามารถทำงานได้สะดวก โดยโปรแกรมที่ออกมาเพื่อสนับสนุนโดยเฉพาะ เช่นหากเป็นคนตาบอดก็ใช้ฟังก์ชันการอ่านหน้าจอ หากพิมพ์ไม่สะดวกก็สามารถแปลคำพูดเป็นอักษรได้ค่ะ
สวัสดีครับศูนย์กทมหนึ่งห้าห้าห้าผมคมสันรับสายยินดีให้บริการต้องการร้องทุกข์หรือสอบถามข้อมูลครับ
ปีหน้าก็เราก็ตั้งเป้าว่าจะทำยังไงให้ประชาชนโทรแล้วแบบเรารับสายได้เร็วบริการประชาชนได้ดีขึ้นกับสองเองเขตแต่ละเขตก็มีช่องทางที่เป็นช่องทางออนไลน์อย่างเช่น Facebook เราก็เชื่อมให้คนพิการไปช่วยตอบในช่องทางที่เป็น Facebook Page ด้วยเหมือนกัน เพื่อที่จะให้ข้อมูลประชาชนได้ครบถ้วนขึ้น ซึ่งการตอบทั้งหมดเนี่ยข้อมูลเราส่งต่อให้กับทางแทฟฟี่เพื่อที่จะได้บริหารจัดการในการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนในถังข้อมูลเดียวกัน
กรุงเทพมหานครตั้งเป้าหมายจ้างงานคนพิการให้ได้ตามข้อกำหนดของกฎหมาย คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากข้าราชการและลูกจ้างทั้งหมด หรือคิดเป็นจำนวน หกร้อยหกสิบ คน เพื่อส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำ โดยหวังเป็นตัวอย่างให้กับหน่วยงานรัฐแห่งอื่นๆด้วย
ทำไมเราถึงต้องเอาเคสของหน่วยงานภาครัฐมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ ถ้ายังจำกันได้เมื่อสามมาตราสักครู่นี้ค่ะ ภาคเอกชนจำเป็นที่จะเลือกนะคะในการจ้าง หรือไม่ก็ต้องจ่ายเงินเข้ากองทุน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน่วยงานภาครัฐนั้นเขาสามารถที่จะไม่จ้างได้ค่ะ แล้วก็ไม่มีข้อบังคับสำหรับการจ่ายเงินเข้ากองทุนด้วย นั่นทำให้เป็นการขาดแรงกระตุ้นอย่างชัดเจนนะคะ ข้อมูลจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะ บอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยงานรัฐจะต้องจ้างคนพิการโดยโควต้าที่มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบสี่ คนนะคะ มีการจ้างไปแล้วผ่านมาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาตรา สามสิบห้า สามพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า คนค่ะ หรือคิดเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่สิ่งที่ยังเหลือมีโควต้าควรจะจ้างแต่ยังไม่จ้างมากถึง เจ็ดสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ตำแหน่งด้วยกันค่ะสิ่งนี้เราจึงอยากจะเราจึงอยากจะกระตุ้นว่าถ้าหน่วยงานรัฐนั้นมีฐานข้อมูลอย่างชัดเจน มีโอกาสที่จะจ้าง ก็น่าจะเป็นการส่งเสริมคนพิการ เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้กับภาคเอกชนด้วยนะคะ อุปสรรคเหล่านี้ค่ะทำให้ภาคประชาสังคมแล้วก็สื่อสาธารณะอย่างไทย พี บี เอส พยายามร่วมมือกันเพื่อที่จะส่งเสริมแล้วก็ผลักดันขับเคลื่อนการจ้างงานคนพิการ ผ่านเวทีแฮกฮักฮักแฮกอะตอนเพื่อคนพิการค่ะ เป็นโครงการระดมไอเดียสร้างสรรค์เพื่อหาแนวทางและกลไกส่งเสริมการจ้างงานคนพิการ ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยมีภาคประชาสังคมอย่างมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม และภาคีเครือข่ายเป็นหน่วยเชื่อมประสาน จนเกิดเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากมาย เช่นการพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์เป็นพื้นที่ให้คนพิการได้นำเสนอโปรไฟล์ของตัวเอง และให้นายจ้างได้เลือกสรร พร้อมๆกับการพัฒนาโปรแกรมเสริมทักษะคนพิการ ไอเดียเรื่องการจัดตั้งศูนย์ประสานงานเพื่อคนพิการได้เดินเอกสารการจ้างงานได้สะดวกขึ้น รวมถึงการทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัย เพื่อปูพื้นฐานอาชีพตั้งแต่ยังเรียน เมื่อเรียนจบก็จะได้รับทำงานง่ายขึ้นนะคะ ผ่านไป สอง เดือนค่ะ ตั้งแต่เริ่มแฮกกันจนถึงตอนนี้มีหลายหน่วยงานได้เริ่มนำไอเดียไปใช้ในองค์กรของตัวเองแล้ว
กรอบการจ้างตอนนี้ตามข้อมูลเบื้องต้นน่าจะประมาณสักเอ่อ น่าจะเกือบ สามพัน นะครับ น่าจะเกือบ สามพัน ซึ่งตอนนี้เรามีจำนวนที่มีอยู่ในระบบแล้วคนพิการก็คือเจ็ดร้อยเจ็ดคน นะครับก็ยังขาดอยู่อีกเยอะผู้บริหารก็รับทราบว่าจะมีมีกระบวนการจ้างงานคนพิการนี้ แล้วก็ท่านก็ลงนามในคำสั่งแต่งตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการ ประชุมในเดือนหน้าเดือนธันวาโครงการจ้างงานคนพิการหรือส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยให้จะเริ่มในวันที่หนึ่งมกราคมหกเจ็ดเป็นต้นไป
จากที่คุยกันก็คือกับทางนวัตกรรม แล้วก็ทางสถาบันการศึกษาคงต้องพัฒนา สร้างทักษะ ดูในเรื่องของเพิ่มความรู้ความสามารถ และเปิดโอกาสต่างๆ เรามองกันว่าอีกระยะประมาณ สาม ปีช่วงนี้เป็นช่วงระยะเวลาที่เราจะดู เขาว่าเขาทำงานเป็นอย่างไร เขาเสริมศักยภาพตัวเองอย่างไร แล้วทำได้มากน้อยขนาดไหน แล้วเปิดโอกาสในการที่จะให้เขามาเป็น ฝึกงานว่าเขาฝึกงานแล้วเป็นอย่างไร ถ้าทุกอย่างตอบโจทย์ กับสถานประกอบการเป็นไปได้ว่าที่จะจ้างมาตราสามสิบสามก็มองกันว่าประมาณใช้เวลาช่วงประมาณสามปีนี่แหละครับ
ประธานมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมเสนอว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและรับผิดชอบโดยตรงควรจะเป็นแรงผลักดันสนับสนุนให้องค์กรภาครัฐจ้างงานคนพิการซึ่งสามารถทำได้จากการติดตามฐานข้อมูลที่มีอยู่ค่ะ
การนำของภาครัฐนี่สำคัญเนี่ยมันต้องออกมาเป็นนโยบายของกระทรวงของรัฐมนตรีที่จะให้ความหวังกับคนพิการอย่างน้อยก็อีก หนึ่งหมื่นสองพัน โอกาสงานเนาะให้คำสัญญาว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเพราะอยู่ใน ในขอบเขตของหน่วยงานรัฐซึ่งมีทั้งข้อมูลโดยตรงมีทั้งช่องทางที่จะติดต่อนะครับและจริงๆภาคประชาสังคมภาคคนพิการเนี่ยเขาพร้อมไปเป็น แรงสนับสนุนไปช่วยทำงานเพื่อให้การจ้างงานเกิดขึ้นได้จริงผมว่าต้องประสานกันแบบนี้ทำงานเชิงรุกแล้วก็ตั้งเป้าว่าจะบรรลุให้ได้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้แน่ๆครับ
สำหรับการรณรงค์เพื่อจ้างงานคนพิการนั้นต้องข้ามข้อจำกัดด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่วุฒิการศึกษา อายุหรือว่าประเภทคนพิการนะคะ ซึ่งหากว่าดูสถิติคนพิการในปัจจุบันค่ะ ประเทศไทยมีคนพิการมากถึง สองจุดสอง ล้านคน หรือคิดเป็น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะคะจำนวนนี้อยู่ในวัยแรงงานถึง แปดแสน คนด้วยกัน แล้วก็ยังเป็นผู้สูงอายุอีก หนึ่งจุดสอง ล้านคนค่ะ ย้ำว่าการจ้างงานคนพิการนั้นเป็นรายได้ แล้วก็เป็นอาชีพคุณภาพชีวิตของพวกเขานะคะ